สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มือนี้พาเดินทางเนาะครับมารับชมนะครับ อาจารย์สิงห์นะครับ โค้งสุดท้ายครับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับไม่ให้อาจารย์ย้ำให้นะครับเป็นกำลังใจให้กันเด้อท่านผู้ชมเด้อครับคอมเมนต์ดีๆครับงวดที่ผ่านมาหลักร้อยอาจารย์ก็ถือว่าแม่นหลักหน่วยก็ถือว่าแม่นนะครับเอาครับมาฮอดมาถึงแล้วครับ เข้าไปหาอาจารย์สิงห์น้ำกันอยู่บอเนาะครับท่านผู้ชม ครับมาให้อาจารย์ย้ำให้นะครับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เอาอยู่พอดี <laughs>
ส่งไปให้อยู่
เอาสวัสดีครับ
ครับครับ
เห็นอาจารย์ส่งไปให้ละชุดอ่าสรุป
สรุปเลยบัด
อ่าสรุปเลย
มั่นใจเลย
มั่นใจเลย
เออมัน
นะครับฮอด
มันยังหลายมือมันก็
ฮอดมือเลยเด้บาทนี่ฮอดมือเลยเด้อาจารย์
ร้อยแล้วร้อยแล้วเออ ล็อกเสร็จเลยได้อบัด
อ่าฮอดมือละล็อกเส้นเลย
เอาตัวออกเลยเด้
นะครับ ผู้ใดจะมักเลขวิ่งมักลักร้อยหรือมักลักหน่วยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อ่าจัดได้เลยเพราะว่าฮอดมือแล้ว
สวัสดีค่ะ
ครับนี่ ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ว่าออกตัวนี้เลย
เห็นอาจารย์ส่งไปนั่นละวัดสรุปสรุปแล้วผมก็เลยเอา
เอฟซี เออ เออสรุปสรุป
มาย้ำกันนะ
มายำมายำอ่ะดีดีดี
อ่า พอหอดมือเลยเด้
เออดีดีดี
นะครับผมเอาเบิ่งน้ำกันว่าชุดใด
อ่ะเบิ่งสองแผ่นสรุปนี่ละ
ครับ
ค่ะ
อ่านี่ท่านผู้ชม
อ่ามือนี้มือ
วิ่งบนผู้ใดมักเลขวิ่งกับวิ่งเจ็ดกับแปดนะครับเนาะ
วิ่งบนเจ็ดกับแปด
ครับ เน้นที่เจ็ด
ครับผม
เจ็ดนี่ขึ้นมาดังแท้หวดนี่อาจารย์
โอ้มันมันมันส้นหลายสำนัก
อ่า ครับผม
แล้วก็สูตรที่มากกับส้นส้นเจ็ดหลายหลายสูตรไหม
อ่า แม่นครับ
ตัวยืนคือเจ็ดแปดเลยติดตัวหนึ่งอยู่แล้ว
อืม เอา
อืม
งวดนี้จะเปรียงปังบ่
ตัวนั่นก็ห้าตัวนั้นก็หกเจ็ดเนาะ หลักหน่วยหลักหน่วยที่สามดูดูช่องสามมันก็มีหกกับเจ็ด
อ่า ครับ
ตัวนี้เจ็ดกับแปดตัวถ้าตัวชนมันสิมาเลยไหม
อืม อ่าเอาท่านผู้ชมนี่บนเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ห้าเจ็ด
ครับ
แล้วก็สามเจ็ดสี่ชุดครับ
อาจารย์นี่เด้อมาเมืดนี่เปรียงปังมาได้ได้หาเจ็ดนี่แต่ว่าผมว่าอาจจะไปล่าง
อืมแม่นแม่น แม่นแม่นนี่นะ เลขบนมีสี่ชุดนี่แหละครับ
อ่าท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาชุดบน
แต่ว่า
ครับ
จับให้เม็ดเดียวนี่หลักร้อยผมนี่มันแปดเก้าหนึ่งแต่ผมจับตรง
หลักร้อยมีแปดมีเก้ามีหนึ่งโอ้หลักร้อยนี่ตรงกับปู่สามแปดเด้อท่านผู้ชมเด้อ
แต่ว่าผมไปจับที่แปดเพราะมันเป็นเลขคู่งวดนี่
โอ้ ครับปูเพิ่น
เก้า เก้าหนึ่งนี่คือต้องตัดเพราะมันเป็นเลขคี่
ปูเพิ่นก็เน้นให้ หลักร้อยแปดกับหนึ่งนี่ครับเพิ่นตัดเก่าไปหลักร้อยเพิ่นมีแปดมีเก้ามีหนึ่งคือกัน
ผมตัดทั้งหนึ่งทั้งหนึ่งทั้งเก้าเพราะมันเป็นเลขคี่
อ่า ครับหรือผู้ใด
บัดนี้ บัดนี้ผมเลยจับให้เม็ดเดียวเลยนี่
อ่าหรือผู้ใดมาเก้า
ก็เอาใส่
เก้าสามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดเด้อครับหลักร้อยมีแปดมีเก้ามีหนึ่งนี่
เออ เออ
คือสรุปให้คักๆชุดบน
เออ
เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดสามเจ็ด
ครับ
ถ้าวิ่งเด่นเจ็ดรองแปดได้พี่น้องแคปไว้เบิ้ง นะครับงวดนี้ละเปียงปัง
เพราะว่าสามเพราะสี่ตัวนี่เมื่อกี้มันก็เข่าเบิดมันเข่าแต่ผมจับเม็ดเดียวซิ
<laughs> ครับ แต่ว่าเบาเถามักนี่เพราะว่าตรงเลขเบาเถา
เออ มักตัวนี้จะก็เอา
นะครับ กับตัวนี้
เอาเก้าเอาหนึ่งเอาแปดเสียบหน้า
เก่าใส่เก่าหาเจ็ด
มันบ่มันบ่เสียหายครับ
ครับผม
เออเอา เม็ดเดียวสามเจ็ด
เม็ดเดียวสามเจ็ดชุดบน
นี่นะสุดที่สุดส่งให้เจ้านะ
อ่านี่
เออเออแม่นเลยนี่นี่
นี่ครับผม
เออ
อันนี้ล่าง อันนี้อันนี้คือชุดสรุปมา
ล่าง สรุปแล้ว
ที่อาจารย์ส่งให้ผมนี่ครับผม
พอ ยันบ่มาทายพอมันสิออกถ้าบ่ออกตัวนี้ออกตัวนี้แน่นอนเลย
อ่า มาแล้วครับฮอดมือเลยได้พี่น้องนี่ก็เลยว่ามา
เออ วิ่งล่างยังตัวเก่าอยู่ได้บ่ได้เปลี่ยนเลย
ครับ
หนึ่งกับสามเราจับไปที่สามเม็ดเดียว
ครับ
วันนี้ก็สามหกสามเจ็ดสามเก้า
ครับ
ถ้าพลาดสามเก้านี่มาสามหกผมว่า
เนาะครับ
เออ
อืม
อีหลีเลย
แต่ว่าสามเจ็ดนี่มักอยู่แต่ว่าสามหกนี่ จะบ่มาสามเก่าบ่ จ้ะ
มันมีสองตัวนี้เลย
เนาะแต่ว่าสามเจ็ดนี่ท่านผู้ชมเบิ่งถ้าผู้ใดมักนี่ชนกัน ทั้งบนล่างเคยมาบนล่างแล้วนะสามเจ็ดเนี่ยมามาถึงบนถึงล่างมันบ่อาจารย์งวดนั้นที่ออกเจ็ดสามบ่หรือออกเจ็ดสาม
แมนแมนแมน มันออกเจ็ดสามแปดเจ็ดสามล่างเจ็ดสาม
แปดเจ็ดสามล่างกับเจ็ดสามอืม
แต่ว่าเลขบนมันก็มีอยู่เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสาม
สามเจ็ด
โอ้เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดนี่ชุดบนอืม
เออแต่ว่าผม เน้นๆเม็ดเดียวคือสามเจ็ด
ครับ
เพราะสามในส้นหกสูตรครับหลักสิบเฉพาะหลักสิบหลักสิบมันเก้าศูนย์สามห้าครับ
ครับ อืมนี่ ครับนี่ชุด
แต่ว่ามันเป็นชุดที่สามหลายสูตร
นี่ครับสรุปแล้วชุดบนล่างแคปหน้าจอเลยท่านผู้ชม
เออ บาดนี้หลักหน่วยนี่ ถ้าพลาดเจ็ดเป็นหนึ่งนาทีเด้
อืม
ถ้าบออกสามเจ็ดเป็นสามหนึ่งนาที
สามหนึ่งตัดเลยอาจารย์ผมว่าเนี่ย
ตัดเล่นบ่
มายากบออก
ว่าลองลองไปเลย
<laughs> นี่ทาร่องนี่
เออ
อาจารย์ทาร่องนี่ร่องนี่
เออ
ศูนย์เจ็ดนี่
เออศูนย์เจ็ดก็แห้ง
อืมศูนย์เจ็ดก็แห้งท่านผู้ชมทาร่องนี่
เออแห้งแห้งแห้ง
นะครับแต่ว่าอาจารย์เพิ่นว่า
ครับผม
เจ็ดกับหนึ่งเนาะห้าห้าหลุดจากสามเจ็ดมาเป็นสามหนึ่งนี่คือตัวร่องก็ซื้อ
ครับผม เออ
นะครับชุดร่องแต่ว่าตัวเดียว
อันนี้คือกัน อันนี้เก้ากับหก
ครับ
ก็แนะนำเดียวกัน
ครับผม
ถ้าไปฟันตัวเดียวออกสามหกก็พลาดอีกเด้
ครับ
แต่ตัวนี้มันมาแห้งเด้ผมสรุปแล้ว
ครับ
อย่ามั่นใจแต่สามเก้าหลายสามหกก็มีสิทธิ์มาได้
ครับผม
เพราะว่าเลขมันบ่ได้ดับรางเลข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 นี่
ครับ
มันมีอยู่ สามหกเก้าที่มันสิมาลางในงวด
ครับ อืม
สามหกเก้า
ถ้าลักหน่วยบนนี่คือเจ็ดเลยบ่อาจารย์เจ็ดตัวเดียวบ่ มิ
หลักหน่วยบนนี่มันมีสามผมที่ถ้าบอกตามสูตรแท้
หลักหน่วยบนมีตัวใดแน่
เจ็ดแปดหนึ่งเลยล่ะ
เจ็ดแปดหนึ่งหลักหน่วยบน
ยืนหน่วยบนเลยล่ะ
ยืนหน่วยบนแต่อาจารย์ก็คัดหน้าคือคัดเอาเจ็ดมา
คัดเอาตัวที่ส้นหลายที่สุด
เอาเจ็ดมา
เอาเจ็ดมา
อ่า หลักหน่วยบนเด้อท่านผู้ชมเด้อมีเจ็ด
เจ็ดแปดหนึ่ง
ครับ
หลักสิบเก้าศูนย์สามห้า
อ๋อนี่
หลักหน่วยหลักสิบเก้าศูนย์สามห้า
ครับ
หลักหน่วยเจ็ดแปดหนึ่ง หลักร้อย แปดเก้าหนึ่ง
แปด แปดเก้าหนึ่งเนี่ยเอา
อย่างละสามครับถ้าจับเต็มสูตรนี่ผมว่าบ่เหลือ แต่ผมหาตัวเจาะมาตัวที่ส้นหลายที่สุดจังเอามานะ
<laughs> ครับผม
ตัวงวดที่แล้วนะครับผมเฮ็ดแบบนี้มันก็ถือ
ครับ
แต่ผมมันลงให้ชุดเดียวซื้อ
หลักหน่วยได้อท่านผู้ชมหลักหน่วยมีเจ็ดมีแปดมีหนึ่งหลักหน่วยบนหลักสิบเก้าศูนย์สามห้าหลักร้อยแปดเก้าหนึ่ง
เออนั่นแหละถูกต้อง
นะครับแต่ว่าอาจารย์เพิ่นบริเขียนจดเอา
เออจดเอา
หลักร้อยแปดเก้าหนึ่งอาจารย์เด่นมาที่แปดหลักสิบนี่ครับเก้าศูนย์สามห้า
ครับ
หลักหน่วยเจ็ดแปดหนึ่งนะครับชุดบนอาจารย์ดึงเจ็ดมาตัวเดียวยางละสาม
เอ๊ะ อย่างละสาม จับเองก็ได้
จับเองนะอาจารย์เนาะ
ตอนนี้ผมหาตัวตัดมันเรียนหน่อย
อ่า ครับหอดมือแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ แต่ว่าผมมั่นใจ
ครับ
ระวังสามตัวนี่จะได้ยานเข่าแล้วล่ะ
ชุดล่างเลยป่ะครับ
เออ
ผู้ใดมักเลขวิ่งนะท่านผู้ชมเด้อวิ่งบนเจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ดวิ่งล่างหนึ่งกับสามเน้นที่สามนะครับเอาถามมาหนึ่งจะบอหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าอาจารย์ <coughs> ถามมาหนึ่งถามมาฐานหนึ่งมา
เลขสูตรของผมมันดับดิ
บอกครับอาจารย์ต่ออาจารย์เลยบ่จับหนึ่ง
เลขล่าง ก็เลยบ่จับมันดับแปดดับศูนย์ดับหนึ่ง
เลยบ่จับหนึ่ง อืม
ก็เลยบ่จับ
เอาแต่ว่าคือเอาเป็นวิ่งมาอยู่คือวิ่งหนึ่งมาอยู่ถ้าดับ
สูตรวิ่งจับคู่มาแบบนี้ผมก็จับเน้นเลขสามเด้
ครับ อืม
เพราะมันเป็นเลขหนึ่งสามสินะมันมา
ครับ
สูตรมันมีสองตัวมันติดตัวหนึ่งถ้าหนึ่งดับมันก็ต้องเหลือสาม
อืม ครับ
เออ
อืมถ้าหนึ่งดับเหลือสามท่านผู้ชม
มันมีผมมั่นใจผมมาสามตัวเลยโดนนั่นแหละ
ครับ
อืมจังได้กระโดด
เอา งวดนี้จังไดกับนะครับ
นี่นี่นี่มาเบิ่งสูตรเต็มผมนี่สี่สูตรนี่ถ้าส้นมันเด้สาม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 
โอ้ชนมีแต่สาม
มันจะบ่นี่หกกับเจ็ดที่มันบ่ส้นนี่
ครับผม
มันก็ต้องจับสามหกสามเจ็ดหมดล่ะ
ครับ
สามมาหลักสิบนี่
ครับ
สามหลักสิบนี่เบิ่งงวดที่แล้วมันบ่เนี่ยหนึ่ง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 ออกหนึ่งหนึ่งนี่คือเลขออก
อืม ครับออกหนึ่งโอ้หนึ่งชน
เอออันนี้ก็คือกันนี่อันนี้ก็ไม่หยังนี่สองสอง
สอง สอง
อันนี้ไม่หยังนี่
หนึ่งกับสอง
เออนี่นี่นี่หนึ่ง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 ออกสิบเอ็ด
อืม ครับครับ
หก
สอง
สอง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 เอามาจับสูตรนี้กับสองหาสองหก
ออกหกสอง ครับ
นี่อันนี้ก็
อืม
หนึ่ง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 หกหนึ่งเจ็ด
ครับ
นี่ออกหนึ่ง
หนึ่งหก
อันนี้ก็สามสามสามศูนย์ศูนย์ออกสามศูนย์
เอา
งวดนี้สาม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 
ชนกันที่สาม
หกกับเจ็ดตัวจับ
ครับผมเอาท่าน
อืมค่ะ
เออ
ผู้ชม
นี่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 เดี๋ยวที่มันออกมานี่
<laughs> เออ
เออนี่นี่
สถิติเนาะค่ะ
นะครับอืม
เออ งวดนี้ผมว่าถ้าพลาดสามเก้าเป็นสามหก
ครับ
อืม
เอาแคปหน้าจอ
<laughs> เมืองเดินห้องนะเออ
เออเอาแคปหน้าจอนะครับ
เอา
สรุปแล้วครับฮอตมือแล้วนะพี่น้องครับชุดบนชุดล่างนี่ครับตามนี้เลย
ครับ เออ
บนนะครับเด่นสามเจ็ดรองสามหนึ่งนะครับตามมาเต็มชุดมีเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด สามเจ็ด ห้าเจ็ดอย่าลืมนะครับทั้งชุด
สมมุติว่าถ้าผู้ถ้าผู้มักสี่ตัวเนาะถ้าผู้มักถ้าผู้มักสามตัวก็เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ด
ครับ ครับ อ่าครับผม
เน้นสามเจ็ด
ครับ
ตัวสามตัวนี่กันไว้เนี่ยครับ
ชุดล่าง ชุดล่างนี่ครับผมวิ่งหนึ่งกับสาม
ผมว่า
สามหกสามเจ็ด
สาเหตุมานี่ถ้ามันบ่พลิกล็อกนี่เข้าแล้วล่ะ
สามเก้า ครับผมเอาขอบคุณอาจารย์สิงห์เฮงๆเรื่อยๆท่านผู้ชมครับพอกันคลิปหน้าแอดมินบาวเถาสวัสดีครับ
ค่ะ